มือถือ Oppo Vivo
Tira Mobile บริการมั่นใจช่วยเทเล
แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ทำให้หน้าจอเกะกะรกรุงรัง แก้ไขยังไงทำตามกันนี่เลยครับ นี่ครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ร้านนะ ขนาดยังไม่ได้ใช้เฟซใช้ไลน์ใช้ TikTok ต่างๆนะครับ มีการแจ้งเตือนของ Browser เต็มไปหมด วิธีการแก้ไขเมื่อเราเห็นอะไรแจ้งเตือนนะครับ กดแช่ นี่ครับ เข้าไปที่การตั้งค่าหรือว่าจะปิดการแจ้งเตือนเลยก็ได้ครับนี่ครับ เข้าไปที่รูปฟันเฟืองเลยปุ๊บนี่ เราสามารถเลือกปิดได้นะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ ส่วนตัวไม่ชอบนะครับ ไม่ใช้เลยนะ ปิดไปเลยนะครับ V App Store โอเคครับ ตอนนี้ปิดไปหนึ่งนะครับสำหรับ V App Store อันที่ สอง ที่เห็นเยอะเลยนะนี่ครับ บางทีมีรูป สิบแปด บวกต่างๆ โฆษณาเข้ามา ดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับ กดแช่ไปเลยนะ หนึ่ง สอง สามปึ๊บนี่ครับ เข้าไปที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับ บนสุดเลยนะ เลื่อนลงมาหน่อยนึงนะครับนี่ครับ ติ๊กปิดเลย อนุญาตการแจ้งเตือนปิดไว้เลยนะครับ กดกลับ ตอนนี้การแจ้งเตือนของ Browser แล้วก็ V App Store ก็ปิดไปแล้ว บริการ Google Play นะครับ กดแช่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ ตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมา ปิดการแจ้งเตือนนะครับ พวก Google Chrome ต่างๆนะครับ เรากดแช่ได้เหมือนกันนะ สั้นๆง่ายๆนะครับ แอปอะไรที่เราไม่ต้องการนะ กดแช่ ฟันเฟืองนะครับ ปิดการแจ้งเตือน เห็นไหมครับ หน้าจอของเราไม่มีการแจ้งเตือน ดูสะอาดสะอ้านประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นแน่นอน